เบิ่งขอคักๆแล้ว พญามารกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ลบล่า ฆ่ากัน แข่งตี นึกในองค์ปัจจุบันคือพระโคดมก็ ก็เหมือนกัน พญามารกับล่าวี่ ได้สองแสนชาติ ขึงตะข่าย ข้อคุ้มโลกนี่เทวโลกพรหมโลก ฮอดถึง อวกาศ ฮอดถึงวิญญาณ ต่อสู้กันอยู่กัน อันสุดท้ายพญามารก็เลยปรารถนาว่า โอ้ยสู้สู้เพิ่นบ่ได้ ขอให้ผู้ข้าได้เป็นพระเจ้าจักองค์หนึ่งในตอนในอนาคตนะ พระพุทธเจ้าก็เลย พยากรณ์ว่า อันเจ้าพญามารพนะ ที่ได้เป็นพระเจ้า สื่อธรรมะรังสี ในพระเจ้าอีกเก้าองค์ต่อจากศรีอริยเมตไตรเด้อพนะ พญามารก็ว่าสาธุ ที่ได้เป็นพระพุทธเจ้าน้ำเพิ่น มานี่พระพุทธเจ้า ก็สิยังอยู่เก้าอยู่พนะ กกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม อันสุดท้ายแห่งโคตโมก็คือศรีอริยเมตไตรโย ใกล้อีกหาพันธภาษาก็จะหมด ศาสนาพระโคดม ปริต่อด้วยศรีอริยเมตไตร เมื่อเมื่อศาสนาศรีอริยเมตไตรแล้วก็จะมี พระพุทธเจ้าอีกหลายองค์อยู่ เช่นนิทานว่าลามะพุทโธ ธรรมะ สามีธรรมราชาธรรมสามี นาราสีโห นาราธะพุทโธ เทวะเทโว นาราสีโหเทวะเทโว อิโสมังคโล พิจารณาเบิ่งจิตเรา บางคนก็ถึงอัน ท่านพ่มโยมมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันบางคนก็ อยากเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้เช่นดาวดึงส์กันก็มีอยู่ อันอยาก เป็นพระพุทธเจ้าก็ ก็มีอยู่นิดนึง แต่ว่าในอนาคตนี่ ตัวไปนั่งมัน
ที่ถวายอันนั้นหยอดในตู้ให้ผมเนี่ย
ผู้บอกตัวไปนั่งตัวนิทาน
ผมสิถวายกับหลวงพ่อ โอเคครับเดี๋ยวพี่พี่ไม่ต้องมาล่องกลางนะครับ
ก็ที่ได้พบ
โอเค
พบพุทธศาสนาอริยเมตไตรหลายอยู่
สาธุ
ออกจาก ออกจากนั้นก็ที่ พบ ศาสนาพระพุทธเจ้าซื้อสุมังคลาโยพนะ ออกจากสุมังคลาก็จะมีกับไม่กันไม่ เมื่อท่านทั้งหลายก็นั่งวนเวียนตายเกิดเรื่องที่ก็ควรพยายาม ให้ท่านรักษาศีลภาวนา ก็จะได้ดังปรารถนาปรารถนา เทวดาท่านใดท่านหนึ่งก็จะได้ อยากเกิดเป็นพรหมก็จะได้ ให้พยายาม ระลึกตลอดเวลาว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้เป็นประตูเปิดพระนิพพาน การที่มาปลุกเสก พระพุทธเจ้าทั้งหลายอรหันต์ทั้งหลาย เข้าสู่ เมืองพระนิพพาน บางองค์ว่ามาปลุกเสกอีหยังเพราะว่า
เต็มจอ เต็มจอเลย
สิขัง อันสู
เบิดแล้ว
เออนั่นแนวไหนกัน เอาสู่พระนิพพานเหมือนทุกผู้ทุกคนเหมือนแล้วไม่อยากว่า อันบางองค์ เป็นโฆษณาในโทรศัพท์ สิไปพวกเสกหยังก็นอกก็เรียกกันนะ เหตุตามโบราณกาลไม่ซื้อนะเป็นขังอะไรวางกัน บางองค์ก็ ที่ศีลนินท่า วางงง่ายแนวนั้นแนวนี้ บางองค์ก็เชื่อคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าสังฆเจ้าแต่บันดลบันดาล ความสุขให้ บันดาล ลาภยศสุขสรรเสริญให้กันเทศไปกัน ตามเศร้าโลกเพิ่น เอวังก็มีนี่มีด้วยกล้วยปลาและหมักมี
สาธุ